بسم الله الرحمن الرحيم อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อันนี้นะครับมาพอดีครูสอนน้อง น้องครูด้วยนะครับก็เลยถือโอกาสอัด คลิปนี้ไปด้วยในตัวนะครับเป็นวิชาซีเราะห์ของ ครูมิ้นของเรานะครับ อ่าอันเนี้ยครูมิ้นได้ส่งเอกสารเข้ามาให้กับพวกเราได้ ได้ดูกันใน ไลน์ นะซึ่ง ซึ่งอาจจะเจียวๆหน่อยนะครับเพราะว่ารอบๆครูนี่ก็ ลูกเล่นกันอยู่เต็มเลยนะครับ ก็ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาดูรายละเอียดของเนื้อหาวิชานี้นะครับเพราะหลายๆคนบอกว่าอาจจะแปลไม่ทันนะดูให้ดีนะครับ หัวข้อในวันนี้นะครับ มุฮัมมัดุน มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นักเรียนที่อ่านไม่ได้ก็ฝึกอ่านไปด้วยนะครับมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็คือชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้านบนสุดนะครับด้านบนสุดหัวตารางเลยนี่ข้างบนเนี่ย นะครับ อ่านว่า นะอัลมะฮัดอัลอิลมีอัดดีนอันนี้ชื่อโรงเรียนใช่ไหมข้างบน นะครับ ถัดมานะครับเป็นการอัลอัสอิละ วัลอาจวบะก็คือเป็นการถามตอบ นะเป็นการถามตอบนะครับอัลมาดะตุซีเราะห์นบวียะห์ นะครับวิชาก็คือซีเราะห์ก็คือประวัติของท่านนบี อัสซอฟุลก็คือชั้นนะครับอัลอวัลอัลอวัลแปลว่าหนึ่ง อันมุตวัสซิตก็คือมัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนต้นนะครับตอนนี้ถึงเราจะจบมสามกันมาแล้วแต่ในภาคของศาสนาภาษาอาหรับเนี่ย เท่ากับว่าตอนนี้เรากำลังเรียนมหนึ่งของศาสนาภาษาอาหรับอยู่ คนที่เรียนจนจบมเอ่อปีปีปีหกศาสนาก็เท่ากับว่าจบมหกของภาคศาสนาภาษาอาหรับ ซึ่งไอ้วุฒิจบปีหกศาสนาเนี่ยคือวุฒิที่จะสามารถไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยได้โดยตรง แต่ไอ้มหนึ่ง สอง สามที่เราเรียนผ่านมาอันนี้ถือว่าเป็นโมฆะใช้อะไรไม่ได้เลยในการไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นขั้นพื้นฐานให้กับเรานั้นได้ทราบนะว่าเราจะสามารถเรียนต่อในภาคศาสนาภาษาอาหรับได้เอามาข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งนะครับ มันใครครับมันแปลว่าใคร นะ ใครมันแปลว่าใครนะครับมุฮัมมัดุนศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แปลดิ
นบีมูฮัมหมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อ่า นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือใคร หรือใครคือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ อันนี้ครูไม่เขียนคำแปลให้นะครับนักเรียนเขียนเองนะ ใครคือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คำตอบเห็นไหมซีนเนี่ยตัวซีนข้างหน้าหนึ่งเนี่ยมันมาจากคำว่าอัสอิลานี่แหละสุอาล ใช่ไหมครับเป็นการถาม ส่วนยิมข้างล่างตัวยิมข้างล่าง นะครับก็มาจากคำว่าจาวาบุนอัจวาบะก็คือคำตอบ เป็นคำย่อนะหมายถึงการถามตอบ ต่อมาคำตอบก็คือ มุฮัมมัดุนนบียุลลอฮ์มุฮัมมัดนบียุลลอฮ์ซึ่งเป็นนบีของอัลลอฮ์ วะรอซูลูฮูและก็เป็นรอซูล ฮูตัวเนี้ยข้างหลังเนี่ยเป็นดอมีร เป็นสรรพนาม ฮูตัวเนี้ยก็คือ กลับไปหาอัลลอฮ์อ่า หมายถึง มูฮัมหมัดคือนบีของอัลลอฮ์และเป็นรอซูลของพระองค์ไงไหมฮูตัวเนี้ยกลับไปหาอัลลอฮ์ สรรพนามของเขาอะนะ ฮูตัวนี้กลับไปหาอัลลอฮ์ หมายความว่านบีเป็น มูฮัมหมัดนี่เป็นได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนบีก่อน นะครับที่เราเรียนกันมาก็คือตั้งแต่สี่ขวบใช่ไหมแต่งตั้งให้เป็นนบีแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรอซูลคนที่จะเป็นนบีได้ นะเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ทรงเลือกขึ้นมานะครับส่วนคนที่เป็นรอซูลคือคนที่อัลลอฮ์เลือกมาจากนบีอีกทีหนึ่ง หมายความว่าทุกคนที่เป็นรอซูลเนี่ยต้องเป็นนบีมาก่อนแน่นอน แต่ไม่ได้หมายความว่านบีทุกคนจะเป็นรอซูลนบีเนี่ยมีเป็นแสนท่านเลยใช่ไหม ที่เราเคยเรียนกันมาในประวัติศาสตร์ แต่รอซูลเนี่ยมีสามร้อยกว่าท่านหมายความว่าอัลลอฮ์เลือกมาจากแสนกว่าคนที่ว่าเนี่ย นะ เลือกมาแค่สามร้อยกว่าท่านสามร้อยสิบสาม สามร้อยสิบสี่ สามร้อยสิบห้าจำนวนนบีเนี่ยนักปราชญ์บอก หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน คน นะครับแต่รอซูลเนี่ยประมาณสามร้อยสิบสามถึงสามร้อยสิบห้าอันนี้นักปราชญ์ว่านะ นะครับอุลามะได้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  ประมาณการเอาไว้แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผู้ที่รู้ดีว่ามีจำนวนเท่าไหร่เนี่ยคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺรู้ นะครับแต่อันนี้คือปราชญ์ว่ามา แต่ สามร้อยสิบสาม สามร้อยสิบสี่ สามร้อยสิบห้าเนี่ยถูกเลือกมาจากแสนหนึ่งหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน แต่ที่ถูกระบุในกุรอานน่ะจากสามร้อยสิบห้าคนเนี่ยอัลลอฮ์เอามาเล่าให้ฟังเพียงแค่ยี่สิบห้าท่านเท่านั้น ซึ่งหมายความว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ทั้งหมด เพราะถ้าเรารู้ประวัตินบีทั้งหมดสามร้อยกว่าท่านเนี่ย มันก็เยอะไปสำหรับเราใช่ไหมแค่ยี่สิบห้าท่านนี่ก็เรียนกันแทบจะไม่หมดละ แต่แต่ว่า นบีทั้งยี่สิบห้าท่านเนี่ย นะครับถือว่าเป็น บุคคลที่อัลลอฮ์ยกเอามาเป็นตัวอย่างในอัลกุรอานแต่ละช่วงประวัติแต่ละช่วงชีวิตของนบีมูฮัมมัด ช่วงไหนที่มีความสำคัญในช่วงนั้นๆอัลลอฮ์ก็จะเลือกประวัตินบีที่ที่เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้แก่เราเป็นตัวอย่างให้กับชนในยุคนี้ได้รับทราบได้รับรู้ก็จะเอามาเล่าให้นบีฟังไว้ในกุรอานพวกเราก็จะได้ความรู้ไปด้วย นะ ข้อหนึ่งผ่านนะครับ ข้อสองมันอาบูฮูมันแปลว่าใครเหมือนเดิมเราได้แล้วนะศัพท์คำนี้ อาบูแปลว่าพ่อ
ใครคือพ่อ
อ่าฮูฮูตัวนี้กลับไปหาอะไรกลับไปหานบีมูฮัมมัดนะครับฮูเนี่ยก็คือนบีมูฮัมมัดใครคือพ่อของท่านนบีอืมใครคือพ่อของท่านนบี คือนักเรียนอาจจะยังงงๆอะไรว่าฮู้มันแปลว่ามูฮัมหมัดได้ยังไงถ้าเราไม่ได้เรียนภาษาอาหรับมายังไม่ค่อยเข้าใจมากเนี่ยเราก็จะยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรฮู้เนี่ย นะครับแต่มันคือดอมีดคือสรรพนามที่บ่งชี้ว่าเนี่ยกลับไปหานบีมูฮัมหมัดเพราะต้นเรื่องเนี่ยเรากำลังพูดถึงนบีมูฮัมหมัดอยู่ใช่ไหมประวัตินบีมูฮัมหมัดเนี่ยต้นเรื่องเนี่ยเราพูดถึงนบีมูฮัมหมัดอยู่ฉะนั้นในเรื่องนี้เรากำลังถามว่ามันอบูฮูใครคือพ่อของเขาพ่อของเขาใครอ่ะ
ของท่านนบี
เออเราพูดถึงนบีมูฮัมหมัดก็คือกลับไปหานบีมูฮัมหมัด ใครคือพ่อท่านนบี อาบูฮู อาบูอาบุนแปลว่าพ่ออาบูฮูพ่อของเขาคือ อับดุลลอฮ์ใช่ไหมพ่อนบีชื่อ อับดุลลอฮ์อือฮึ ต่อมาข้อสาม อุสกุต อุสกุตแปลว่าจงบอกเป็นฟิอลุนอัม เป็นกิริยาคำสั่ง จงบอก นะซับ อ่านะซาบะฮู จงบอก ฉายา เชื้อสายทางด้านเชื้อสาย มิน จิฮาตีอบีฮีตัวมันเล็กนะครูมองไม่ค่อยเห็นเนี่ย มินจิฮาตีอบีฮีทางด้านฝั่งของพ่อของท่านนบี ช้าๆนะอุสกุตแปลว่าจงบอกนะซามูฮูก็คือเชื้อสายคือต้องบอกให้ให้ให้เราเนี่ยบอกว่าเชื้อสายของท่านนบีเนี่ย จิฮาตี
บอบอกิน
ทางฝั่งของอบีฮีพ่อ
บอบอกินนี่ปะ
ของฮีตัวนี้ก็คือท่านนบีทางฝั่งของท่านนบีบอกมาสิคือเวลาเรามีพ่อ
ขนมไว้ที่
เราเกิดมาเราจะมีพ่อเราจะมีแม่ ใช่ไหมทางฝั่งพ่อของเราก็มีสายตระกูลของเขา ทางฝั่งแม่ของเราก็มีสายตระกูลของเขาถูกไหมนบีเนี่ยก็มีฝั่งตระกูลของพ่อของท่านนบีเนี่ยเราบอกเชื้อสายไปที่ว่านบีเนี่ยเป็นเป็นใคร นะเพราะคนอาหรับเนี่ยเวลาเขาจะรู้ว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครเนี่ยเขาจะจำไว้เลยว่าพ่อชื่ออะไรปู่ชื่ออะไรทวดชื่ออะไรนะครับอ่ะ บรรทัดต่อมามุฮัมมัด ก็คือเชื้อสายนบีก็คือมุฮัมมัดบินบินแปลว่าบุตรแปลว่าลูก นะครับบินอับดุลลอฮ์ ถ้าสมมุติว่าเราชื่อมุอัซซิน พ่อชื่อ อ่าพ่อชื่อ นัดดวีก็ต้องบอกว่ามุอัซซินบินบินนัดดวีเนี่ยก็คือมุอัซซินบุตรของนัดดวี อันนี้มุฮัมมัดบุตรของอับดุลลอฮ์ บิน บุตรของอับดุลมุตตอเลบ นะบุตรของอับดุลมุตตอเลบใช่ไหมครับ บุตรของอับดุลมุตตะเลบ ใครเป็นบุตรของอับดุลมุตตะเลบ อับดุลลอฮ์ ใช่ไหม อับดุลลอฮ์เป็นบุตรอับดุลมุตตะเลบแสดงว่าอับดุลมุตตะเลบเป็นอะไรกับนบี
ปู่
เป็นปู่ใช่ไหมล่ะอับดุลมุตตะเลบเป็นปู่ และอับดุลมุตตะเลบก็เป็นบุตรของฮาชิม นะเป็นบุตรบินฮาชิม
ฮาชิม
อ่าฮาชิมเป็นอะไรกับท่านนบี
โหทวด
เป็นทวดหรือเป็นหยาง แล้วฮาชิมเป็นอะไรกับอับดุลลอฮ์ ลำดับเออก็เป็นปู่ใช่ไหมล่ะงงไหมล่ะเออไม่งงนะครับ
ปู่
บินอับดิมานาฟฮาชิมก็เป็นบุตรของอับดินมานาฟนะ
บ๊อบกินไหมคะ
อันนี้มองไม่ค่อยชัดละนะครับ
บ๊อบค่ะกินขนมนี้
บินอะไรเนี่ย
เติม
อ่า บินกุซอบินกีลาฟผู้อ่านเท่าที่กูเห็นนะ นะครับเขาก็ไล่เชื้อสายไปตั้งแต่อะไรครับพ่อ พ่อของพ่อพ่อของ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 พ่อไล่ไปเลย นะครับอันนี้ก็คือรู้ประมาณนี้ จริงๆแล้วเชื้อสายนี่คือไล่สืบไปจนกระทั่งถึงนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลามนบีมูฮัมมัดเนี่ยไล่เชื้อสายไปถึงนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลามซึ่งนบีอิสมาอีลเนี่ย ก็มีพ่อคือนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามใช่ไหมล่ะ แสดงว่านบีมูฮัมมัดเนี่ยก็คือ เป็น มีบรรพบุรุษเป็นนบีอิบรอฮีมนั่นแหละ นะครับก็คือมีลูกเป็นนบีอิสมาอีลแล้วก็อยู่ที่ แล้วก็มาเจอบ่อน้ำซัมซัมใช่ไหม แล้วก็มาอยู่ที่มักกะเนี่ยมามาอยู่เป็นบรรพบุรุษของนบีมูฮัมมัดเลย นะครับถ้าสืบไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้อือฮึ ต่อมา มัน อุมมุฮูข้อสี่ อุมมุนแปลว่า แม่เมื่อกี้อบุนแปลว่าพ่อมันอุมมุฮูใครคือแม่ของฮูกลับไปหา
นบี
นบีใครคือแม่ของท่านนบี บรรทัดต่อมาอุมมุฮูอามีนะแม่ของท่านนบีชื่อว่า
อามีนะ
อามีนะนะครับ ข้อห้า อุสกุรจงบอกนะซาบะฮู จงบอกเชื้อสายทางฝั่งมินจิฮาตีอุมมิฮีทางฝั่งของแม่ของท่านนบีดิ อ่าฮะอือฮึ อามีนะบินติบินวะฮับบินติวะฮับเห็นไหมครับ อามีนะบินตุวะฮับ ถ้าเป็นบุตร เขาเป็นบุตรสาวท่านหญิงอามีนะเนี่ยเป็นบุตรสาวใช่ไหมจะไม่ใช้บินใช้บินตุ ใช่ไหมครับวะฮับ บินตุอับดุลมานาฟนะครับ อ่า บินตุซะฮเราะห์บินตุกิลาบ บินตุกิลาบ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมครับเนี่ยเอออามีนะเป็นบุตรของวะฮับนะวะฮับเป็นบุตรของอับดุลมานาฟอับดุลมานาฟเป็นบุตรของซารอซารอเป็นบุตรของกีลาบเห็นไหมครับเชื้อสายของทั้ง พ่อนบีกับแม่นบีเนี่ยมาบรรจบกันที่ท่านกีลาบ ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่าบรรจบกันตรงนี้ แต่ว่าของท่านนบีเนี่ยจะมีหลายรุ่นมาก่อน จะมีหลายรุ่นหน่อย อ่าใช่ไหมเพราะว่าทางฝั่งนี้เขาอาจจะแต่งงานกันไวเพราะว่าเป็นฝั่งผู้ชายอายุก็อาจจะยืนอะไรก็ว่าไปเนาะเออนะครับทางฝั่งของท่านหญิงอามีนะนี่ก็มีนี่ก็ไล่สืบเชื้อสายไป
ว่าว่าเป็นสีมังสี
ต่อมาข้อหกเปลี่ยนสีก็ได้ค่ะลูก ตามใจนะคะ สีอะไรดีเนี่ยสีเขียวก็ได้อะ ตามใจลูกตามใจลูกนะครับนอกเรื่อง ข้อหก
มี
มินไอยี
มีไอ
นะครับ กอบีละตี อาบะไวฮีอ่าบัมพบุรุษอาบะไวฮีในที่นี้ก็คือบัมพบุรุษ นะครับ อาบะไวฮีนะของท่านนบีเนี่ย นะคือเผ่าอะไรกอบีละแปลว่าเผ่า กอบีละเนี่ยแปลว่า เผ่านะครับ เผ่าเขาจะมีเผ่าพันธุ์ของเขาอยู่ไอยี่แปลว่าอันใด สิ่งใด ประมาณนี้แหละนะครับ
เผ่า
เออหมายถึงว่า กอบีละเนี่ยอับะไวฮีบัมพบุรุษอับะไวฮีก็คือบัมพบุรุษนะ ฮีกลับไปหาใคร
ท่านนบี
อ่าบรรพบุรุษของท่านนบีเนี่ย นะครับ เผ่าอะไรอยู่เผ่าอะไรโอเค ต่อมามินกอบีละติกุรอยช
เผ่ากุรอยช
อ่าอยู่เผ่ากุเรชนะครับ ข้อเจ็ด มาตาตูฟิยา อาบูฮู
มาตา
มาตาตูฟิยามาตาแปลว่าเมื่อไหร่ ตูฟิยาแปลว่าตายเสียชีวิต
ตูเซีย
นะครับสวรรคต มรณภาพ ใช้ได้หมดแหละนะแต่ว่าของของอาหรับเขาไม่เยอะตายก็คือตายไม่มีไม่มีแบบว่าโอ้เป็นกษัตริย์สูงส่งมาจากไหนก็ใช้คำหลากหลายไม่ใช่นะครับ อ่ามันตูฟิยาอาบูฮูอาบูแปลว่าอะไร
พ่อ
พ่อของท่านนบี
เอาขนมมาให้หนูวางนี้ตรงนี้
พ่อนบีเสียชีวิตเมื่อไหร่ตอนไหน ตูฟิยาอาบูฮู พ่อของท่านนบีเห็นไหมเขาย้อนคำถามเห็นไหมครับ ตูฟิยาอาบูฮูย้อนเห็นไหมเขาย้อนคำถามเวลาตอบคำถามเนี่ยพ่อของท่านนบีเนี่ยตาย วะฮุวะฟีบัตนีอุมมิฮีตายตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดา ไม่ใช่พ่อนบีตายในครรภ์มารดานะ หมายถึงว่าพ่อนบีเนี่ยตายตั้งแต่ที่นบีมูฮัมมัดยังอยู่ในท้องท่านหญิงอามีนาอยู่ ซึ่งประวัติศาสตร์บอกว่าอยู่ในท้องได้เพียงแค่สองเดือนแน่เขาเขารู้อีกนะ ประมาณสองเดือนก็เสียชีวิต นะครับน่าจะเป็นช่วงของหมดประจำเดือนน่ะเขาคงมีวิธีการคำนวณของเขา ต่อมา กัมกานะอุมรุฮูฮีนามาตากัมแปลว่าเท่าไหร่ กานะอุมรุฮูอายุของเขาก็คืออายุของพ่อท่านนบีเนี่ย นะ อายุของพ่อท่านนบีเนี่ยฮีนะขณะที่
ในขณะที่
เออมาตาแปลว่าตาย มาตาเมาตุน เมาต์ พ่อของท่านนบีตายตอนขณะที่อายุเท่าไหร่ เห็นไหมครับเขาเอาเท่าไหร่ถามถามมาก่อนถ้าเราแปลตรงตัวก็คือเท่าไหร่อายุขณะที่ตาย ฟังเข้าใจไหม ไม่เข้าใจในสำนวนภาษาอาหรับเขาเข้าใจกันเลยแต่ว่าของคนไทยเราก็ต้องแปลมีการกลับนะนิดหนึ่ง พ่อของท่านนบีตาย นะตอนอายุที่ตอนอายุเท่าไหร่ กานะอมรุฮูตายตอนที่อายุกานะก็คือเป็นอยู่คือ is am are is am are รวมเรียกว่า verb to be verb to be verb to be จำเอาไว้ให้ดีนะครับ he she is ใช้กับ is you we they ใช้กับ are แต่ I ใช้กับ am ทุกครา จำไว้นะแปลว่าเป็นอยู่คือนะครับกานะอุมรุฮู กานะก็คือ นะตายอุมรุฮูก็คือไม่ใช่กานะไม่ใช่ตายเป็นอยู่คือนะเอ่อ อายุของเขาเนี่ยของอับดุลลอฮ์เนี่ยนะครับซามานียะอาชารอ ซามานียะแปลว่าแปด อาชารอแปลว่าสิบ ในที่นี้หมายถึงแปดสิบเปล่า ตายตอนอายุแปดสิบ
ไหน
มั้งเหรอ ไม่ใช่ครับอายุสิบแปดเห็นไหมถ้าบ้านเราต้องเอาสิบขึ้นก่อนแล้วแปดแต่อาหรับไม่เอาแปดขึ้นก่อนแล้วมาสิบ ไอเราถ้าเราไม่ชินเราก็จะบอกว่า เฮ้ยแปดสิบเหรอวะไม่ใช่นี่คือสิบแปดเพราะถ้าแปดสิบเขาจะใช้คำว่าสมานูนหรือสมานีน เขาจะไม่ใช้สมานิยะอาชารอนะครับ ซานาตุนซานาตุนแปลว่าขวบหรือปี ตายตอนอายุสิบแปดแสดงว่าแต่งงานกันตั้งแต่อายุสิบหกเลยอย่างน้อยอะ แต่งตั้งแต่อายุคืออาหรับโตไว ธรรมชาติของคนอาหรับเลยคือเขาโตไว
แต่งไว
เอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรแถบเส้นศูนย์สูตร เวลาเราไปเรียนประเทศอาหรับเนี่ย เด็กอายุสิบสองขวบเนี่ยประมาณเก้าขวบสิบขวบเข้ามาประจำเดือนกันแล้วนะครับเป็นเรื่องปกติบ้านเราบางทีสิบสาม สิบสี่ยังไม่มาเลย ข้อเก้าไอนาดูฟีนาไอนาแปลว่าที่ไหน ดูฟีนาแปลว่าถูกฝัง
ถูกฝัง
อ่าถูกฝัง ใครถูกฝัง
เป็นอันยาวสีเขียวอันยาวได้คือ
ใครถูกฝังอ่าพ่อของท่านนบีเนี่ยถูกฝังที่ไหน ดูฟีนาฟินมาดีนะถูกฝังที่
มาดีนะ
มาดีนะนะครับฝากถูกฝังที่เมืองมาดีนะ โอเคนะครับ ทั้งหมดก็นี่นะครับคือทั้งหมดเลยของของของวิชาซีเราะห์นะครับ เอาแค่นี้แหละนะครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์